กรอบอยู่ค่ะเพื่อนๆ
โรยงาคั่วลงไปด้วยค่ะ พี่กับน้องช่วยกันจัดโต๊ะ คนนี้อาบน้ำเองวันนี้ แต่งตัวหล่อมากเลย รอที่จะกินอาหารแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเปิดของขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้เป็นวันคริสต์มาส เป็นวันที่สำคัญของครอบครัวของเราค่ะ วันนี้ปรุงก็มาเข้าครัวทำอาหารที่บ้านลูกสาวค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นปีกไก่หมัก กระเทียมพริกไทยรากผักชี ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ หมักได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้ว
น้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเอาไก่ลงไปทอดเลยค่ะ คุณใส่แป้งโกกิไปด้วยค่ะ ตอนหมัก เปิดไฟกลางทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เหลืองแล้วก็กลับด้านเลยค่ะ
วันนี้เราจะอบเป็ดกินด้วย อันนี้เป็นอกเป็ด ปรุงหมักกระเทียมพริกไทยรากผักชี ใส่เกลือแล้วก็ผงพะโล้ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ หมักได้ชั่วโมงครึ่งละ
เทศกาลคริสต์มาสเราก็อบหมูกินกันค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นๆหนังเขาก็จะกรอบค่ะ
เอาน้ำที่เราหมักลงไปอ่ะ เทใส่ลงไปในเป็ดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็ดไปอบกันเลยค่ะ
กรอบอยู่ค่ะเพื่อนๆ เตาอบที่บ้านลูกสาวเนี่ยก็เป็นเตาอบไฟฟ้าค่ะ คงไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ที่บ้านจะเป็นเตาแก๊ส
หั่นเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ สีสันสวยงามหนังหมูก็กรอบน่าทานมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องปรุงน้ำส้มตำค่ะ ตำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ปรุงจะตำแตงกินด้วย แตงลูกอ่อนๆ ซื้อมาจากร้านแขก แตงลูกเล็กๆกรอบมากค่ะเพื่อนๆ คนไทยนะขาดของเผ็ดไม่ได้นะ กินอาหารเลี่ยนๆแล้วก็ต้องกินเผ็ดๆ กลิ่นหอมน่ากินมากเลย ใส่น้ำปลาร้า ชอบกินมะเขือเทศ ใส่ไปเยอะเลย เป็ดอบน้ำผึ้งของเราก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ หั่นเป็ดกันค่ะ อืม เนื้อนุ่มมากเลย โรยงาคั่วลงไปด้วยค่ะ ตอนนี้ลูกสาวคนโตกับเดวิดได้จัดโต๊ะที่จะกินอาหารในวันคริสต์มาสกันเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารมื้อค่ำในวันคริสต์มาสก็พร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเป็ดอบน้ำผึ้งที่ปรุงทำเอง แล้วก็หมูอบ มันฝรั่งเขาเรียกภาษาเดนมาร์กเรียกว่า brune kartofler ก็จะมีเนยมีน้ำตาลค่ะ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งต้มจากสวนของเรา ไก่ทอดกระเทียมพริกไทย นี่เป็นบีทรูทดองที่ปรุงเก็บมาจากสวน แล้วก็แตงดองปรุงดองเองค่ะ ซอสที่จะกินกับหมูอบ ซอสกินกับเป็ดอบ อันนี้เป็นเครื่องเคียงที่จะกินกับหมูอบอาหารฝรั่งค่ะ มีสลัด อันนี้จะเป็นหมี่เหลืองลวกค่ะ แล้วก็มีส้มตำแตงค่ะ
Welcome to our Christmas dinner.
มาทานอาหารกับครอบครัวของปรุงในวันคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆ
Hvor sidder du hen, Dan?
ดีใจคนจะได้กินข้าวแล้ว ไหนมาดูจานที่จานอันเนี้ย โอ้โหตักไก่ สี่ชิ้นเลยเหรอ
Nej, det tager vi så sammen.
ตักเป็ดอบก่อนเลย ซอสกำลังร้อนๆเลยค่ะ
Jeg vil bare til min ansigt. Skål.
โชคดีคริสต์มาสค่ะ Merry Christmas
Thank you.
Perfect.
Det er hele Norden.
Og så er der også, jeg tror ikke Finland, de spiser.
อืม
Jeg spiser jo.
ไหนทำมือเยี่ยมดิ แตงกวาอร่อย เปรี้ยวพอดีเลย
Jeg vil gerne have mere.
Kan I stå hele dagen?
Og gå meget længe tid.
Også mig.
ดูอาหารของเดวิด
De gode støvler, de,
เขาจะเอา มันฝรั่งมาบด
de virker heller ikke.
แล้วก็เอาซอสราดลง ไปค่ะ
Det var de, nej.
จานนี้ของนาตาลี
อร่อยค่ะ
Øhm, blæsen.
ครับ ครับ
อืม
ใช้ส้อมฉีก
McDonald's?
Ja, der har åbent.
Er det lugter?
ไม่ทำใหม่ๆสดๆนะไม่ต้องใส่สารกันบูดเลยแตงดองแก้เลี่ยนได้ดีมากๆเลยค่ะ
Gang smagt, ikke?
บีทรูทจากสวนของเรา
Altså, man skal lære.
ดองเองอร่อยค่ะ
Bliver nødt til at lære.
Herinde er rugbrødsagtig muskat.
เทศกาลคริสต์มาสอะทุกคนก็จะกลับไปที่บ้านนะไปหาครอบครัว จะกินไปกินอาหารด้วยกันที่บ้าน
Ja, du vandt.
อยู่กันแบบสงบในครอบครัวค่ะ
Hvad øh,
นี่เขาบอกว่าเขาจะกินอันนี้ อันนี้กินหมี่ไปเยอะแล้ว แล้วก็กินไก่ไปสามชิ้นแล้ว กินเยอะแล้วเอาชามไปเก็บแล้ว
Men
อิ่มแล้วเหรอ
Indtil at, at Irma ikke længere, at der ikke penge, der var ikke, der var ikke penge nok i det.
กินกับส้มตำมานาตาลี แล้วก็ไก่ทอดอะลูกนาตาลีกินส้มตำแล้ว ชอบมากเลย
Mm. Betaler man for det?
Ja, før nu, før øh, jeg arbejdede i fi- øh, fem år, der betalte man bare for.
กินเสร็จแล้วก็นั่งเล่นแล้วค่ะเพื่อน
Ligesom hvis, nej, det er ligesom hvis man køber sådan fire
Hvad er der tilbage?
plader.
Hvad er der tilbage konger og dronninger?
En lang række, fuld række.
Prøv at servere, servere
What? På toilettet?
øh, hvad hedder det, fjernsynet.
Åh.
Og så var vi, fordi der var ikke en plade under, så du, de kom ud jo, smelter jo.
เดวิดยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
Men øh, øh, David færdig at spise.
ๆ อิ่มกันแล้วค่ะเพื่อนๆ มีอาหารเหลือกินไว้วันพรุ่งนี้ นาตาลีช่วยเก็บอาหารเข้าถุง วันนี้ให้แดนล้างชาม
Nu er jorden hvid, og kagen den er klar. Så der er altså ingen tid til noget, det bare. Bjælkeklang, bjælkeklang, over vej og sti. Kan man høre vintervejrets kende melodi? Hey, bjælkeklang, bjælkeklang, gennem mark og skov. Over stok og sten, går det rask afsted. Lottes lange ben kan ikke følge med. Sneen falder tæt, aftenen stunder til. Vi er blevet trætte, og nu skal vi med på. Hey, bjælkeklang, bjælkeklang, over vej og sti. Kan man høre vintervejrets kendes melodi? Hey, bjælkeklang, bjælkeklang, sød og let musik. Fylder vores kanetur med yndig romantik.
Yeah!
Ja, det er godt, Martin!
Julefred, evige fred, hellig sang med himlens lyd. Der er englene hyrderne så, dengang Herren i
ตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดของขวัญแล้ว โอ้ดาหมังชิ่ง โอ้ดาหมาแก้ว
Det er noget, du holder der holder den, øh, så det ikke ødelægger.
Ja, det er noget.
Bare
Nej, det er en... Øh...
Det er sådan, at det er godt, du kan se øh,
นี่ว้าว
Vi kan nu ind og vende.
Til
David fra Bibang og Parkin.
Tak,
Bibang. Ah, låเปิด Åbner sammen.
Money!
Åh.
Tak,
Hvem har fået meget?
Parkin selvfølgelig.
Ja,
Men til sammen har vi mere. Men Parkin alene har
Må, må jeg låne
แดนจะซื้อกระดาษอันเนี้ยมาข้างในก็จะเป็นเอาไว้ขูด ถ้าได้สัญลักษณ์สามตัวเหมือนกันก็จะมีรางวัลให้ แล้วแต่รางวัลใหญ่รางวัลเล็กก็ไม่เหมือนกัน บางทีก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ เอามาไว้ขูดลุ้นกันแบบสนุกสนุกค่ะ ครับ ยิ้มหล่อๆหน่อย ขอบคุณยัง
Jeg skal det til.
Jo, du er så. Lad være med.
พูดภาษาไทยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับของขวัญ
ขอบคุณสำหรับของขวัญ มีสควอคิ
ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยเด็กๆก็รอคอยที่จะได้ของขวัญจากพ่อแม่ญาติพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นขนมที่กินกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แล้วก็เราก็ได้ใส่เมล็ดแอลมอนด์เม็ดใหญ่ๆลงไปด้วย ถ้าใครกินแล้วเจอเม็ดเมล็ดแอลมอนด์ก็จะได้ของขวัญด้วยค่ะ เดวิดกินเยอะ
อุ้ยเดวิด
Jeg tager bare to. Det
เดวิดได้แน่เลยวะ เห็นแล้วอ่ะ
อากินกินไหมลูกเฮ้ยสลามังไหมลูกได้ตาแก้วอะลูก
กินอะไร
แดนตักให้ปรุงไม่รู้ว่าจะได้
Jeg kan ikke lide at spise det.
Ja, man vil det her.
อืมอันนี้ kirsebær คุณยายทำเองนะเนี่ย Kirsebær ซอสลูกอร่อยนะ
Gave, jeg har købt gave.
เป็นไง อร่อยไหม อร่อย เอาอีกไหมครับ
อร่อยก็กิน
ตาแก้วเฮีย อ้าว ตักเอาลูก
ได้ไหม
En til hver.
Ja, først
Vi andre skal også have.
Ja, det er det.
ดูนี่จ้ะ
Du, du deler med pakken.
เดวิดได้ถั่วเม็ดอัลมอนด์ได้ของขวัญค่ะ
I deler, I deler.
Hvad er det her, mand?
Og den, og den der får side.
Igen i år ปีที่แล้วเดวิดก็ได้
Det er bare held.
Det var
Til højre for hundrede. Var det ikke det?
Jo, det er den, som var det
กินได้
มากิน
Ja, og den, som til venstre får halvtreds.
ทำไงก่อน
For halvtreds.
Ja.
Trøstepræmier.
Tusind tak. Tak, tak.
โอ้โหพากินเก่งเว้ย
Meget
กิจกรรมต่อไปของพวกเราก็จะเล่นเกมแย่งของขวัญกันค่ะ อันนี้จะเป็นของขวัญทั้งหมดที่เราวางไว้บนโต๊ะ ที่เราจะเล่นแย่งของขวัญกันค่ะ คนไหนได้เลขหกก็จะได้ของขวัญที่วางอยู่บนโต๊ะอยู่
Har du alle de gaver her?
Ja.
Har mor ikke dem?
Ja, det er
Hold da op.
ของขวัญใกล้จะหมดโต๊ะแล้วโอ้ปรุงได้สามปรุงได้หกอีกแล้ว
Hold da op.
Jeg skal have to.
I er ikke særlig gode til, at I må gøre lidt mere umage her på. Ikke så meget.
Det er jeg til mig.
Ja,
To gange nu.
Kommer der op på en tre? Jeg er seks. Wow.
Alle gaver er taget.
Men hvad er igen jo?
ของขวัญที่วางไว้ตรงกลางเนี่ย
Vi
ทุกคนที่ได้เลขหกก็จะเอาไปวางไว้ตรงหน้าของตัวเอง ต่อจากนี้ไปเราก็จะตั้งเวลาแล้วก็มาแย่งของขวัญก็จะโยนลูกเต๋ากันไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครได้เลขหกอีกก็จะแย่งของขวัญกันแล้วค่ะ เราเริ่มจับเวลาแล้วค่ะ เราไม่รู้ว่ากี่นาทีคนจับเวลาให้เรา
Tre. Seks.
Giv mig det.
เอามากินมากินลูกสโล
Du tror her.
Seks. Giv mig.
Hvad skal du have?
Ja, du tager en gave.
เอามากินลูก
Hvad, hvad skal du have?
Vent, han skal tage en gave.
Bare slå det.
Okay.
เอาฉัน
Du skal slå.
Jeg har seks.
Jeg kan vælge.
เด็กหาวแล้ว ดึกแล้ว
Hvad er ikke?
Seks. Jeg tror, tiden er snart færdig.
Seks, seks.
Nej,
Nej, nej, det kan ikke ske det her, det kan ikke.
เอามากินเร็วเร็วเร็ว
Seks.
Seks, seks.
Hey, fik du det?
Seks.
Seks. Jeg tager en.
Nej.
Den der.
Nå, nå.
Den er med. Åh, åh.
Oh my goodness.
หมดเวลาแล้ว
Ja.
อากินได้หนึ่งชิ้น โอ้โห เดวิดกับนาตาลีได้เยอะมากเลย
Yes.
ของแดนได้ห้าชิ้น ของปรุงได้สองชิ้น เดี๋ยวมาเปิดของขวัญกันค่ะ
Jeg synes, det var sjovt, det var meget kaotisk.
Jeg, jeg prøvede på pakken.
นี่ค่ะปรุงได้ของขวัญสองอย่าง อันนี้เป็นแก้ว ขวดน้ำ เดวิดได้ของเล่นนะ โอ้อันนี้ช็อกโกแลต อันนี้อร่อยนะ
ใครกินได้เลยลูก
Det var, det var kamp
ได้สามอย่าง วันนี้กิจกรรมของครอบครัวของเราในวันคริสต์มาสก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย